สวัสดีครับ พบกับ BossBrake นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Isuzu New mu X นะ ถ้า New mu X นี่คือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วตัว สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าหมดแล้วรุ่นใหม่ทีนี้จะมีลูกค้าขอจบว่าอยากจะใส่ Cayenne สิบเจ็ด Z หน้าหลังพร้อมเบรกมือไฟฟ้า จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือมีชุด Cayenne หน้าหลังเลย Cayenne สิบเจ็ด Z นะ อันนี้จะเป็นปั๊มหน้าหก pot ดูยังไงหก pot ลูกหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ฝั่งละสามสองฝั่งเท่ากับหกหน้าหลัง ด้านหลังจะเป็นสี่ pot หนึ่งสองสามสี่สี่ pot จานหน้าจะเป็นขนาดจานสามแปดศูนย์ข้างหลังจะเป็นขนาดจานสามเจ็ดศูนย์อันนี้คือลูกค้าขอเป็นสีเทา mono hub ชา ก็คือปั๊มสีเทา แล้วก็ hub สีชา ยี่ห้อจานจะเป็น Brembo High Carbon ขนาดจานสามแปดศูนย์ข้างหลังก็เป็นเหมือนกัน Brembo High Carbon ขนาดจานสามเจ็ดศูนย์หกรูตรงรุ่น ใส่ New X ตรงรุ่นได้เลย จับใส่ได้เลย จะเป็นพวกชุดผ้าเบรกชุดผ้าเบรกหลัง แล้วก็พวกสลักยึดปั๊มอะไรพวกนี้ ทุกอย่างไล่ลมเรามีให้หมดราคาชุดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คือจบหมดทุกอย่างสามารถเลือกสีปั๊มได้สามารถเลือกสี hub ได้ อันนี้ลูกค้าจะเป็นล้อที่สามเจ็ดขอบสิบแปดถ้าสมมติเป็นพวกล้อก้านยกสามารถใส่จานได้สามแปดศูนย์หมด แล้วนะครับกับการติดตั้ง Cayenne สิบเจ็ด Z ในรถ New mu X นะครับล้อขอบสิบแปดล้อสีทองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ขนาดจานหลังสามเจ็ดศูนย์เบรกมือไฟฟ้าอ่าแล้วก็นี้ปั๊มหลังสี่ pot Cayenne หลังสี่ pot อ่า ขนาดจานสามเจ็ดศูนย์เต็มวง อันนี้ผมแจ้งก่อนนะว่าล้อ ที อี สามเจ็ดก้านยกที่ใช้กัน เอส ยู วี ทั่วไป ดูด้านหน้าต่อ ด้านหน้าก็จะเป็น Cayenne หก pot หลัง Cayenne หก pot หลังนะนี่ Cayenne หกเอ้ยไม่ใช่ Cayenne หก pot หน้า ขนาดจานหน้าสามแปดศูนย์ครับสีชา ล้อข้างหน้าสิบแปด fitment เต็มเปี้ยพอดีสวยงาม อันนี้ถ้ามองถ้าสมมติมุมมองเรื่องผมยังไม่อธิบายเรื่องน้ำมันเบรกนะ ถ้าน้ำมันเบรกมันจะอยู่ dot ห้าจุดหนึ่งเราจะไม่ใช้ dot สี่นะ เราจะใช้ dot ห้าจุดหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าทนความร้อนสูง ทนความร้อนสูงใช้งานได้ปกติเลย